หนังมา ลองกินกับน้ำจิ้ม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้อง ครับวันนี้นะครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต่อน้องนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานนะพี่น้องเด้อ เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้องนะครับเป็นเมนูนี่พี่น้อง ตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อตำซั่วข้าวปุ้นนะครับเนาะตำซั่วข้าวปุ้น น้ำปลาแดกหอมๆนะครับกับมี นี่พี่น้องหางหมูอบโอ่งนะพี่น้องเด้อกรอบๆเลยครับวันนี้ กรอบๆเลยพี่น้องเนี่ย ฟังเสียงเลยนะครับเนาะเอา มาแซ่บๆกันครับพี่น้องมาสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลายนะพี่น้องเนาะ โอ้ น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียพี่น้อง มาแซ่บๆกันนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ ยังมืดจังหน่อยบ่เนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาทิปเขาก่อนครับ กินกับข้าว ในบ่เสียบท้อง ลองตำบักหุ่งก่อนตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ธรรมดามีน้ำจิ้มไหมน้ำหน่อยพี่น้อง กรอบครับ ผักกับแจงทีหลังรสมากกับ ต้มไง ใส่ส่วนนะพี่น้องเด้อ หนังมา ลองกินกับน้ำจิ้ม ผักถืกลมพี่น้องเอ้ย กินตำซั่วกับข้าว เหียนเพิ่นเลยพี่น้องว่าหั่น พุ่นน่ะ จานเอากินมามึง บ่ค่อยบอกเลยพี่น้องนะครับคลิปนี้ คลิปนี้บ่ค่อยบอกครับ แซ่บๆพี่น้อง หิวข้าวแฮง <laughs> เอานะครับเนาะ กะ โอ้ เผ็ดพี่น้อง ว่าหั่น สมัครเลยครับ เผ็ดคักพี่น้อง กะมื้อนี้นะครับ จ่าชาติทุ่งลานะครับ เอาเมนูฝากพี่ต่อน้องนะครับ เป็นเมนูตำซั่วข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ กะตำบักหุ่งใส่ขนมจีนมาเฮาแล้วครับ กับหางหมูอบโอ่งเนาะครับพี่น้อง กรอบๆ เนาะครับ บรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC สู่ผู้ชมนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเนาะ ช่องจ่าชาติทุ่งลานะครับ ขอพี่น้องร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ มาพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ